เชื่อไหมคะ ปัสสาวะของคนเรานำมาแปรงฟันได้ด้วยนะคะ วันนี้จะมาเล่าวิวัฒนาการของยาสีฟันที่คนเราใช้กันทุกวันนี้ค่ะ
มนุษย์เราใช้ยาสีฟันมาตั้งแต่ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลแล้วนะคะ ในยุคอียิปต์โบราณเนี่ยก็มีการนำเอาเกลือป่นบดให้มันเป็นผงผสมกับสารสมุนไพรธรรมชาติต่างๆ เพื่อเอามาช่วยในการขัดฟัน ต่อมาในยุคสมัยโรมันนะคะ ส่วนผสมหลักก็คือเป็นปัสสาวะของมนุษย์เขามีความเชื่อว่าแอมโมเนียในปัสสาวะเนี่ยจะช่วยขัดฟันให้ขาวได้ ประมาณคริสตศตวรรษที่ 18 ทำมาจากขนมปังเผาเอาไปป่นเช่นเดียวกันพัฒนากันขึ้นมาก็มีการใช้ผงถ่าน ซึ่งเชื่อว่าช่วยในการขัดฟัน ในประเทศจีนก็จะมีการใช้พวกกิ่งข่อยกัดให้แตกขัดไปที่ฟันนะคะ รวมทั้งในอินเดียด้วยนะคะ ก็จะใช้กิ่งข่อย ต่อมาเนี่ยในคริสตศตวรรษที่ 18 ยาสีฟันแบบหลอดเนี่ยถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรก จนในสมัยสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยค่ะ ก็บริษัทคอลเกตเอายาสีฟันเนี่ยมาบรรจุในหลอด แล้วก็เป็นเนื้อครีมออกมาผลิตเป็นยาสีฟันหลอดขายเป็นครั้งแรกในโลก จุดเปลี่ยนสำคัญเลยสำหรับมนุษยชาติในการใช้ยาสีฟันก็คือในปี 1914 ที่ได้มีการเอาฟลูออไรด์มาใส่ในยาสีฟันเป็นครั้งแรก หลังจากนั้นเนี่ยฟลูออไรด์ก็คือถือว่าเป็นสารพื้นฐานที่จะต้องใส่ในยาสีฟันมาจนถึงทุกวันนี้
นี่แหละค่ะก็คือวิวัฒนาการของยาสีฟันนะคะ เป็นสิ่งที่โชคดีมากๆสำหรับเราในยุคนี้นะคะ ที่ไม่ต้องนำปัสสาวะมาแปรงฟันค่ะ